สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับวันนี้มีรายการบั้งไฟวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับบ้านพี่พวนอำเภอขอวังจังหวัดยโสธรนะครับบั้งแรกเพียวโปรดักชันครับ บั้งที่หนึ่งนครโนนติวปอเจริญทรัพย์ คิวสองนะครับบั้งที่สาม บั้งที่สองซอราชวงศ์ที่สามซอไพศาลบั้งที่สี่ดาวดวงใหม่บั้งที่ห้าภูมินรินทร์สิงห์ฟังสายบั้งที่หกโกยค่ำสีไหบั้งที่เจ็ดน้องนับตังบั้งที่แปด ซีออสังลุยบั้งที่เก้าเสียถาบั้งที่สิบสัง เก่งเจริญบวกอบัง บั้งที่สิบเอ็ดกุ้งอีสานบั้งที่สิบสองสามเทพบั้งที่สิบสามท้าวผาแดงบั้งที่สิบสี่กุ้งเจริญทรัพย์บั้งที่สิบห้าน้องเจเจ สิบหกบั้งสิบหกบัตรเด็ดนะครับผมเพียวโปรดักชันบั้งแรกบ่ได้นับนะครับผมตุลาการโดยกำนันแก่แดบวกหลอดชิมิบวกแท่นใบอ่อนนะครับผมกินกันลูกพาดครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC ส่วน มัดเด็ดสีแดงความชอบส่วนตัวนะครับผมบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ชอบก็ตามเห็นต่างก็สวนขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ